ตอนที่ผมเล็กๆอะไรเนี่ยเราก็ชอบกีตาร์มาตั้งแต่เล็กๆแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันสามารถทำเป็นอาชีพได้ ในอาชีพทำกีตาร์เนี่ยผมชอบมันมากเลยเราเอาความชอบของเราตั้งแต่เล็กๆเลยนะมาเพื่อจะพัฒนาเราเพื่อจะทำเป็นอาชีพโอเคมันอาจจะไม่สำเร็จในตอนทำแรกๆเราก็ทำอีกทำเรื่อยๆทุกวันเนี่ยเช้ามาผมตื่นมาผมก็มาทำกีตาร์จนถึงดึกดื่นเพราะว่าเราทำด้วยความชอบด้วยความรัก กีตาร์ตัวนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า half กีตาร์ ไม้หน้าก็จะเป็นเยอรมันสปรูซเราสั่งไม้แผ่นใหญ่มาเลยเพื่อจะมาทำ half เป็นไม้ชิ้นเดียวแล้วก็หลังข้างเป็นไม้ไทยเป็นไม้ประดู่คุณภาพดีนะครับเสียงดีแล้วตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นคือไม่มี sound hole ตรงนี้ sound hole ก็จะอยู่ข้างๆนะฮะให้เสียงที่ออกมาไม้หน้าก็จะลอยอยู่เสียงก็จะออกมาข้างๆหมดเลย หลายคนอาจจะถามวิธีการเล่นเล่นยังไงไม่ยากข้างล่างนี้ก็จะเป็นเหมือนกีตาร์ปกตินะฮะ6สาย นะครับส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นเบส นะครับเราเล่นคีย์อะไรของกีตาร์เราก็ตั้งเบสนี้ให้เป็นคีย์นั้น อันนี้ก็เป็นกีตาร์ที่ผมยังทำไม่เสร็จตัวนี้เป็นทรง dreadnought นะฮะเป็นกีตาร์ตัวใหญ่ fingerboard และหัวนี่ก็จะเป็นมุกนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุกเป็นหอยมุกจริงๆที่เราเลื่อย เลื่อยแล้วก็เอามาฝังนะฮะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กีตาร์ด้วยเพราะว่างานพวกนี้ก็จะเป็นงานฝีมือนะครับทำยากใช้เวลาเยอะก็พอทำเสร็จแล้วก็จะทำให้กีตาร์สวยงามขึ้น เมื่อก่อนตอนผมจบใหม่ๆนะครับธุรกิจที่บ้านก็คือรับถ่ายเอกสารแล้วก็ขายเทปคาสเซ็ต ก็เราไม่ชอบเลยครับ <laughs> คิดอย่างเดียวว่าอยากจะเลิก ถ้ามีโอกาสเราเห็นข้างบ้าน อาม่า แก่ๆเขาก็ยังขายหนังสือพิมพ์อยู่ขายลอตเตอรี่อยู่เราบอกโอ้โหเราจะอยู่อย่างนี้ จนแก่แล้ว ก็มีเหตุการณ์ปี 40 นะครับฟองสบู่แตกช่วงนั้นเราก็ขายของไม่ดีทุกอย่างก็แบบรู้สึกยากเราก็ฉวยโอกาสตรงนี้เลิกกิจการเลยเราเลิก เลย เราเป็นคนชอบดนตรีชอบกีตาร์ผมก็พาลูกไปเรียนกีตาร์ไปสมัครกับเพื่อนนะเพื่อนเป็นครูสอนกีตาร์เพื่อนก็บอกว่าไม่สอนเพราะว่าเขายังเล็กอยู่เขาบอกว่าไม่มีกีตาร์ตัวเล็กตอนนั้นไม่มียูคูเลเล่ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่กีตาร์ตัวใหญ่ๆก็เลยลองทำกีตาร์ดูตัวเล็กๆ ตัวแรกพอทำแล้วดีดไม่ได้โน้ตมันไม่ใช่เป็นโน้ตสากลใช่ไหมมันโดเรมีอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตัวที่2เนี่ยเราก็เริ่มศึกษาและหาความรู้แล้วก็ให้ลูกไปเรียน พอลูกเอาไปเรียนเนี่ยปรากฏว่าก็มีคนเห็นแล้วก็มาให้ผมทำกีตาร์ให้ลูกเขาบ้างตอนนั้นเราก็ยังไม่มีอาชีพอะไรก็เลยรู้สึกว่ามันทำแล้วมันขายได้นะกีตาร์มีคนสนใจเยอะนะภรรยาก็บอกว่าจะอยู่ได้เหรออะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราชอบละเราอยากจะทำกีตาร์ขายละก็ทำมาเรื่อย ตอนนั้นผมทำขายแล้วแต่เราทำขายเราก็รู้สึกว่าเราตันก็คือเราทำไม่ได้ดีขึ้นเสียงก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็ไปเทียบกับกีตาร์ต่างประเทศที่แบรนด์ดังๆเนี่ยเราก็ยังสู้เขาไม่ได้เราก็เลยต้องไปเรียนนะครับสุดท้ายผมก็ได้เจอช่างทำกีตาร์ที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็สุดท้ายผมก็ได้ไปเรียนที่สเปนตอนนั้นที่ไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมากตอนนั้นยืมเลยครับกู้เลยครับ กีตาร์ในหนึ่งตัวเนี่ยจะมีไม้ประกอบกันเนี่ยเป็น10 ชนิดเลยไปซื้อไม้เลยครับซื้อไม้เลือกไม้ไม้อันไหนไม่ดีเราก็จะต้องทิ้งสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือลูกค้าจะต้องเข้ามาคุยกัน นะครับว่าเล่นกีตาร์แบบไหนชอบไม้แบบไหนชอบทรงแบบไหนแล้วเราก็แอบดูเขาด้วยแม้กระทั่งดูเขาเล่นว่าเขาเล่นสไตล์ไหนอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำให้ได้ให้ถูกใจลูกค้ามากที่สุด มันต้องใช้ประสบการณ์เยอะมากแม้กระทั่งเหมือนที่บอกทำให้กีตาร์เสียงดีนี่ก็ยากอยู่แล้วทำให้ถูกใจลูกค้าผมว่ายากกว่า หลายๆคนที่ชอบทำอะไรแล้วบางทีเขาทำจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันยากแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราเจอสิ่งที่เราชอบแล้วเราเรียนรู้กับมันฝึกฝนนะอดทนกับมันผมว่าคุณจะทำได้ตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยผมถือว่ามันให้ชีวิตผมเลยนะครับหนึ่งก็คือให้อาชีพเราสามารถทำแล้วขายได้จริงๆสมัยเล็กๆอ่ะผมอยากเล่นดนตรีผมไม่มีเพื่อนทำให้เราเล่นดนตรีไม่ได้แต่ทุกวันนี้ผมได้ทำกีตาร์ผมมีเพื่อนผมยังคิดเลยเอ้ยเมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นนักดนตรีตอนนี้เราเป็นช่างก็ได้เราก็ยังสามารถที่จะไปร่วมงานกับนักดนตรีได้อะไรอย่างเงี้ย